สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมตอนนี้อยู่เกม Smash Legends กันนะครับโดยในวันนี้เนี่ยผมก็เป็นบั่นทอนจิตไหมไม่รู้นะผมไม่รู้ผมจะตั้งชื่อคลิปไว้ยังไงนะแต่เอาเป็นว่าถ้าผมตั้งชื่อคลิปว่าบั่นทอนจิตนะผมมันเป็นบั่นทอนจิต part พิเศษนะผมนะ <laughs> เออนะผมมันผมมัน ปากผมเป็นอะไรเนี่ยผมจะพาทุกคนนะผมมาชมเทคนิคที่ผมไปโดนรับน้องมากับการเล่นดวลศึกประจันหน้ากันนั่นเองนะครับผมนะ เทคนิคนี้นะผมคือเทคนิคอะไรนะผมจะเป็นเทคนิคที่หลายๆคนน่าจะเรียนรู้กันแล้วนะผมแต่ผมเพิ่งมาทำคลิปเนาะอ่าเป็นเทคนิคแบบ ตีตีออกข้างนะผมนะผมเคยบ่นในคลิปที่แล้วนะผมน่าจะคลิปที่แล้วนี่เลยนะผมว่าเรื่องตัวละครมายานะผมไหนวะนี่นะผมนะ ว่าตัวละครมายาเนี่ยเวลาเล่นนะผมมันจะ จะว่ายังไงดีมันจะไม่มีแบบว่าไม่มีอะไรให้เดินเนี่ยมันไม่มีพื้นที่ให้เดินใช่ไหมแต่เทคนิคนี้นะผมมันจะเป็นเทคนิคที่ทำให้มายาหรือว่าตัวละครอื่นๆที่มัน ต้องใช้พื้นที่เยอะๆเนี่ยเล่นได้ง่ายขึ้นมากนะผมมาลองตีกับบอทโชว์ให้ดูนะครับผมผมเชื่อกับตัวละครมายานะครับโดยวิธีนะผมสมมุติว่ามายาของเราเราต้องใช้พื้นที่ในการวิ่งใช่ไหม อ่าในเมื่อมันมีแค่ซ้ายกับขวานะผมนี่เดี๋ยวผมจะแป๊บนึงนะ เดี๋ยว ในเมื่อมันมีแค่ซ้ายกับขวาแบบนี้นะผมเราจะวิ่งยังไงใช่ไหมอ่าแป๊บนึงนะเอาเอาบอทออกไงวะ โอ้ย โอ้ยบอทไม่ออก นี่นะผมวิธีการก็คืออ่าบอทอย่าพึ่งบอท โอ้ยโอ้ยโอ้ยวิธีการนะผมก็คือกดเดินหน้ามาตรงนี้แล้วก็วิ่งนะผมแบบนี้นั่นเองนะผมก็กด skill ไปแบบนี้นะครับโอ้โหเกือบตายกู ปรับเอาบอดออกนะผมนะเห็นไหมผมไม่รู้จะวิ่งยังไงใช่ไหมเพราะว่าถ้าวิ่งต้องวิ่งอย่างนี้ใช่ไหมอ่าผมก็เปลี่ยนใหม่เป็นเดินหน้าอย่างนี้นะผมแล้วก็วิ่งค้างไว้แบบนี้นะครับ เข้าใจไหม get เนาะเออถึงผมจะโดนบอดตีขัดก็เถอะนะผมนี่คือปรับปรับ เออเออประมาณนี้นะผมนะ skill ไปโอเคข้าบอดก่อนนี่นะผมเป็นว่าเดินหน้าปุ๊บเราก็ได้วิ่งนะผมนะหรือจะถอยหลังก็ได้นะผมนี่ยืบปุ๊บปุ๊บประมาณนี้นะครับเห็นไหมประหยัดพื้นที่ขึ้นเยอะนะผมไปโดนรับน้องมาเนาะประมาณนี้นะครับก็ถือเอามาแชร์แล้วกันแล้วผมสำหรับคนที่อยากจะเล่นนะครับผมกด skill ไปปาบได้มีแค่มายาที่ใช้เทคนิคนี้แล้วได้ดีนะผมหลายๆตัวก็ใช้แล้วได้ดีนะผมอย่างอ่ะผมยกตัวอย่างตอนที่ผมไปโดนรับน้องมาเลยนะก็คือ แกะนะผมนะเลยได้คลิกแบบแนวตรงนะผมดองกี้นะผมเราได้คลิกแบบแนวตรงเนาะหรือจะโยยงอีที่เลี้ยวได้ง่ายขึ้นมากๆนะผมเออยงยงอีนี่เลี้ยวง่ายขึ้นโคตรๆนะผม <laughs> แต่ยังไงก็แล้วแต่แต่ถ้าเราเล่นนะผม What If นั่นเล่นในประจัก เล่นในศึกประจันหน้านะผมตัวที่โกงที่สุดนะตอนนี้ก็คงจะเป็นบริกกี้นะฮะเป็นตัวละครที่ค่อนข้างจะสิ้นคิดที่สุดแล้วนะผมในการเล่นโหมดดวลนาดีนะครับผมเพราะว่า กำแพงมันสูงนะครับผมนะเออกำแพงมันสูงนะครับผมมันมันเขาต่อต้านยากนะครับผมคือมันจะพ้นกำแพงของการกระโดดของปิกกี้ได้เนี่ยต้องโดดถึงสองชั้นด้วยนะผมแถมต้องโดดแบบติดติดกำแพงด้วยนะฮะถ้ามันมีสองกำแพงก็คือชิบหายเลยนะผมก็ เป็นหนึ่งในตัวโกงในโหมดนี้ที่ผมไม่ค่อยอยากจะแนะนำให้ทุกคนเล่นเท่าไหร่แต่ผมว่าตรงๆก็ มาทำให้เกมไม่สนุกนั่นแหละนะครับผมคนเล่นอาจจะสนุกเนาะแต่ฝ่ายตรงข้ามไม่สนุกแน่ๆนะครับประมาณนี้ไหนๆเราก็พูดแล้วนะผมเราจะหยิบมายาไปเล่นกันดีกว่านะผมไม่รู้ลิ้นเป็นอะไรนะรู้สึกพันม้อยเหลือเกิน <laughs> จะเนิ่ทำไม <laughs> โอเคนะผมรู้ที่ผมจะใส่ไปจะเป็นแบบเดิมแล้วกันนะผมไม่รู้จะเปลี่ยนอะไรแล้วเปลี่ยนอันนี้แล้วกันการให้ทศะนะผมนะไปก็ไปเลย เจอกับแมวนะผมแมวก็ใช้ได้เหมือนกันนะทุกคนใช้ skill นาตรงนะผมมันเท่ด้วยนะผมลองเอาไปใช้ดูนะฮะไอ้นี่น่าจะใช้เป็นไหม ฮึบฮึบหุย ปับไม่โดน โอ้ยโอ้ย อืม knockback ฮึบ อ่าฮึบ ปับปับ กระแทกออก ตายเปล่า มันจะรอดนะชึบ อ่าชึบชึบอ่ะโดนด้วยปับปับ อือ อือดีดออก กระแทกไปเรียบร้อย โดนตรงมาเดินมาเดินตรงนะผมเดินตรงนะผม ฮึบอ่ารอแล้วมันรอแล้วมันรู้แล้วมันรู้แล้ว มันรู้แก้วแล้วโอ้ยตายกู มันรู้แก้วแล้วมันรู้แก้วแล้ว
또 그때로 돌아갈 순 없어.
เออ ชึบชึบ ชึบฟับ เป็นไงรู้แก้วไหลหนุ่มเหรอ แก้วแก้วนะผมนะ <laughs> มีการมาสลงสไลด์ฮึบ อ้อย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  โอ้ย อึ๊บ กระแทกแม่งเลยมันไส้นะผมนะไม่ยอมกดตินะผมดองนะดอง ฮึบฮึบเป็นไงปับปับเรียบร้อย <laughs> เจอแบบว่าก็สเปลแบบไม่ทันตั้งตัวไปหน่อยหมารอบต่อไปนะผมเรามาลองตัวละครที่ผมแนะนำอีกตัวนั่นก็คือมังกือนะผมไปโดนมาเหมือนกันนะครับจริงๆอีกตัวนึงก็โกงก็คือทีมูนนะผมเดี๋ยวค่อยลองให้ดูเนาะมาเราไปมังกือกันดีกว่านะผมโดย perk ที่เราจะเล่นจะเป็น perk ที่เกี่ยวกับการวิ่งทั้งหมดนะผมนะนี่นี่นี่รถกุลา skill โจมตีกลางอากาศนะครับตายไป แล้วก็อันนี้นะผมควบเสียหายของ skill บนพื้นดินแล้วก็เลี้ยวนะผมนี่เลี้ยวได้ดีขึ้นนะฮะ อันนี้ spell นี่ใส่ไอ้นี่แล้วกันนะผมระเบิดเนาะไป เจอกับซิลส์ กูมินะผมอืมตีมันจะต้านแล้วด้วย อ่าชาร์จไปฮึบ โอ้ยโอ้ย โอ้ย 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 ปับต้ม ฮึบ อืมโอเค โอเคโดนหลบ โอ้ยกดผิดโอ้โหเมื่อกี้ผมจะกดไม่ไง โอเคโอเคโอเค ปั๊บโอเค เอ้าโอ้โหอยู่ๆ skill ผมก็ออกอย่างนี้ โอเค อืม อืม อืมเด้งออก อ่ะ โอ้ย โอเคฮึบปรับ เอออืมตูมโอเคเรียบร้อย <laughs> โอ้ยผมลืมไปว่ามันเกิดฝั่งไหนอุ้ยอุ้ยเบ่งโดนด้วย โอ้ยโอ้ย อ่าไม่ทัน อ่าตาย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 เมื่อกี้พลาดเมื่อกี้พลาด เอ่อน่าจะเล่นผมน่าจะเล่นความเร็วอ่ะ เอ่อ โอ้โอ้โอ้ย เอ่อ โอ้ยปิดด้านปิดด้านมันต้องเข้าอ่ะผมผมแพ้ตัวตีไกลอ่ะ เอ่อผมต้องเล่นความเร็วเอื้อ จึ๊บ ฮึบ ต่ำ อืม เรียบร้อย สินเสมอกันนะผมแต่เราเสียเปรียบเพราะว่าฝั่งเราเราตีใกล้นะผมนะ ฮึบ อืม โอ้ยกดพลาด ต้มโอเค ต้ม โอเค โอเค ฮึบ อุ้ยพลาดละพลาดละดิ เอ่อฮึบ ตูม โอ้ยกดผิดเออเรียบร้อยผมกดผิดเมื่อกี้ทุกคน <laughs> ผมเปิดปล่อยอติเร็วไปหน่อยชิบหายเรียบร้อยเลยนะผมวันนี้ขอแก้ตัวกับมังกรอีกสักรอบหนึ่งก่อนค่อยเล่นตัวอื่นนะผมผมขอเล่นเป็นความเร็วนะผมนะ คิดผิดนะคิดผิดผมนึกว่าเวลาออกตัวของมังกรจะเร็วกว่านี้เว้ยเออ <laughs> สรุปมันออกช้ากว่าที่คิดนิดนึงนะผมไม่ไม่นิดหรอกค่อนข้างเยอะเลยนะผมออกช้ากว่าที่คิดค่อนข้างเยอะนะฮะ มาใหม่ โอ้โหไอหมูไอเชี่ยเอ้ยกู มันเกรียนอ่ะผมโดนเกรียนแล้วทุกคนโอเคผมขอตัดออกแล้วกันนะผมว่าผมน่าจะแพ้ร้อยเปอร์เซ็นต์ละ ฮึบปั๊ม ปั๊มโอเค โอ้ย อืม ฮึบ อึบ ปึ๊บโอเค ฮึบปึ๊บ อืม โอเค ปึ๊บโอเค โอ้ย โอ้ย อืม โอเคเกือบแล้วแต่ก็จะแพ้แล้วผม เออ เลยกูมีสู้สู้ยากกันเลยเอาหมูมาสู้นะผมวันนี้อ่าเรียบร้อยนะผมแพ้นะผมไปรอดนะไปรอดโอเคทุกคนนะมังกรทุกคนน่าจะเห็นรูปร่างแล้วว่าเขาเรียกว่าเห็นแนวทางไปแล้วแหละนะผมว่ามันจะเป็นยังไงแต่ละมังกรนะก็ใส่ perk ประมาณนี้นะผม combo ประมาณนี้เนาะแต่ก็ ยังสู้หมูยากเหมือนเดิมนะผม ก็ตามใจนิดนึงนะผมเล่นโหมดนี้เนาะหมูค่อนข้างจะเป็นพระเจ้านะผมน่าไปโดน nerf นะนะแต่ก็น่าจะไม่โดนหรอกนะผมก็จะ nerf หมูมาเพิ่มโหมดเดียวทำไมนะครับ มาผมจะทิ้งระยะไว้สักแป๊บหนึ่งเผื่อจะเจอคนอื่นนะผมผมจะไปลองเล่นตัวละครสุดท้ายแล้วกันนะผมให้ทุกคนดูก็คือ ที่มูแล้วกัน ไปโอเคเราจะเล่นเป็น build นี้นะผมเป็น build skill แล้วก็ตีธรรมดาแรงนะครับโอเค อ่าหรือเป็นโล่ ไปเจอกับโอ้โหก็ไปกูเจอแต่ตัวตีไก่วะกูจะเล่นยังไงดีเนี่ย <laughs> เทคนิคนี้แค่ตัวตัวตีไก่ไม่ได้ผลนะทุกคน เออเห็นว่ามันรอ ปรับตูม ฮึบ ฮึบเออ อ่าฮึบโอเค ฮึบโอเค ฮึบโอเคเรียบร้อยตายเอง อ่าฮะเรียบร้อย เออก็ยังดีนะผมที่เป็นสายรอจ้าๆนะฮะ อ๋ออ๋อ ฮึบชึบ โอ้ ฮึบฮึบโอเค อืม อ๋อย ปึ๊บปึ๊บ อืมกระแทกออก เรียบร้อย เออ เกิดฝั่งไหน ฮึบอันติใส่ไปอะไรตั้ง ฮึบฮึบฮึบ อืมกระแทกออก อืมกระแทกออก เอ๊บตั้มเรียบร้อย เจอทีมมูลสุดโกงเราไปนะผมวันนี้โอเคทุกคนในคลิปก็จะประมาณนี้นะผมทุกคนก็น่าจะเห็นแล้วแหละนะผมว่าศึกดวลประจันหน้ามันเล่นยังไงเนาะเอาตรงๆก็มันเป็นแค่แนวทางเล่นตัวพี่เลนพี่เลนไปเล่นนะผมก็มันเป็นวิธีการเล่นสนุกๆแบบอื่นนะผมที่ไม่ใช่การเล่นโกโก้เหมือนหมูนะผมประมาณนี้นะครับใครที่สนใจก็ลองหยิบไปเล่นได้นะผมบอกเลยค่อนข้างจะสนุกนะผมทำให้เจอคนที่ นะเออไม่รู้จะเอาชนะด้วยวิธีไหนก็คือเอาชนะด้วยวิธีหมูนะผม <laughs> ผมผมบอกว่าเออไม่พูดเยอะแล้วกันนะผมประมาณนี้เนาะโอเคทุกคนถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกด subscribe เพื่อกำลังใจให้ผมนะครับสำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไรอย่าลืมติดตามกันครับผมสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายครับ